อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นี่วันนี้เรามาจัดรอกหยดน้ำนะครับสีเจ็บๆอีกแล้วนะครับ กับรอก Colorful นะครับตัวนี้นี่เป็นสีออโรราทั้งตัวเลยนะครับ ก็สาวกหยดน้ำนะครับสาวกตีเหยื่อปลอมนะครับมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นนะครับนี่ลองดูเจ้าตัวนี้นะครับกับเจ้า Weebass Colorful นะครับ นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์วิสลิซาร์ดนะครับแต่ทาง Weebass นำเข้ามานะครับก็เลยเรียกง่ายๆว่าเป็นรอก Weebass Colorful แล้วกันนะครับ น้ำจะได้เรียกง่ายหน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็นรอกหยดน้ำครับราคาแบบ มือใหม่เริ่มต้นเลยนะครับแต่ว่าออปชั่นเนี่ยเขาจัดให้เต็มๆจริงๆนะครับนี่ให้ดูสีก่อนนะครับสีแบบ Colorful มากนะครับ นะวิงวิงเลยครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับสีแนวนี้ครับโอ้โห สีไทเทเนียม นะสวยๆครับสิบแปดลูกปืนบวกหนึ่งนะครับลูกปืนวันเวอีกหนึ่งลูกนะครับ มาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับปรับง่ายตีสนุกนะครับตัวนี้นี่ฟรี spool spool แต่งนะครับ spool แต่งทรง วี ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปซื้อ spool เพิ่มนะครับตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับแขนอลูนะครับแข็งแรงทนทานน็อปยาง อี วี เอ นะครับ นะตัวนี้น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกรัมนะครับนี่ให้ดู จะหาว่าโมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกรัมนะครับลูกปืนสิบแปดบวกหนึ่งตลับนะครับ Japan Quality นะครับก็คือลูกปืนเกรด Japan นะครับสิบเก้าลูกอะว่างั้นเถอะ โคตรคุ้มครับตัวนี้สเปคนึกว่า สามสี่ พันนะครับตอนแรกนึกว่าสเปค สามสี่ พันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกราคาท้ายคลิปนะครับ ฟังให้จบนะครับตัวนี้นี่ดูความลื่นนะครับ แล้วก็ระบบหน่วงแม่เหล็กครับลื่นปึ๊ด อ่าตีง่ายครับมือใหม่ มือใหม่ซื้อไปเนี่ยตีได้แน่นอนนะครับสบายๆตัวนี้ผมเคยขายตัวสีธรรมดาไปแล้วนะครับ นะ ก็ลูกค้าก็ feedback กลับมาเยอะนะครับแข็งแรงนะครับใช้ดีแล้วก็ตีไกลนะครับตีง่ายด้วย ตัวนี้ max drag อยู่ที่สิบกิโลนะครับ max drag อยู่ที่สิบกิโลนี่มันแบบ เทียบเท่ารอกตัวแพงเลยนะครับก็ เข้ามาทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ เลือกให้เข้ากับการใช้งานของเราแล้วกันนะครับ นะชอบหมุนซ้ายหมุนขวาเลือกมาได้เลยนะครับตัวนี้ผมจัดให้ราคาพิเศษนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะก็จะเป็น หนึ่งพัน กับสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้รอกสีแบบนี่ครับ สีแบบออโรราไปเลยนะครับ colorful ไปเลยนะครับพร้อมลูกปืนสิบแปดตลับความจริงได้ลูกปืนอย่างเดียวนี่ก็เกินคุ้มแล้ว นะจุสาย พี อี สอง หนึ่งร้อยเมตรครับ พี อี สาม นะสักเก้าสิบเมตรนะโดยประมาณนะครับ ก็วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับและทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ นะเลือกซ้ายเลือกขวามาเลยแล้วกันน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้นะ
แดงกับสีน้ำเงินเนี่ย
โอเค นี่อย่างเท่ก็มีหมุนซ้ายหมุนขวาเราเลือกมาเลยครับ ให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆนะครับแต่งเต็ม
จองวันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะคะพี่
อ่าสวยๆ โอเคครับสวัสดีครับ
ประมาณที่น้ำเงิน